สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลาจากค่าย KingMidas กันเหมือนเคยเลยนะทุกคน อ่ะ ทุนหกร้อยบาทนะวันนี้ เล่นไปเลยยี่สิบบาทก่อนเลยนะทุกคน โอ้โห เปิดมาก็ขอสวยๆก่อนเลยนะ ไม้แรกว่ายังไง เปิดมา เสือไก่ เสือไก่ปู โอ้โหสวยงามนะทุกคน เออ มันต้องอย่างนี้เซ อ่ะบวกมาก่อนหกสิบบาทโอเค เบาๆเบาๆ ไปกันต่อเลย ตามกราฟนะทุกคนนะ ตามกราฟไปก่อนนะจ๊ะอ่ะเลือกตัวที่ชอบกันได้เลยนะทุกคนนะ เมื่อกี้ออกไก่ปูเสือนะ ก็เน้นเสือไป ชอบเสือกับปูก็เน้นเสือกับปูไป เออ เปิดมา โอ้โห รอบนี้ตัวคูณน้อยนะ เปิดมาเสือไก่สวย เสือไก่ปู เอ้า เหมือนเดิมเลย โอ้โห ดีนะ ลงติดไว้เหมือนเดิมอะลงซ้ำไปที่เดิมนี่ไง บวกมาสองร้อยสี่สิบโอ้โห ออกเบิ้ลนะทุกคน โอ้โห สวยจัด โอเค ย้ำไปที่เดิมเลยงั้นอะออกมาแบบนี้ก็ย้ำไปที่เดิมเลยนะ เปิดมา ติดมาอีกนะ ติดมาอีก ว่าไง ว่าไง อย่ามีน้ำเต้ามานะ เออ ปลามาแล้ว ปลามา อือหือ ปลาเสือน้ำเต้าจริงๆด้วย น้ำเต้ามาว่ะ น้ำเต้ามันโผล่มาอีกแล้วนะทุกคนนะ น้ำเต้ามาแบบนี้ก็ลงน้ำเต้าไป ดักไปให้หมดน้ำเต้า มันต้องออกอีกแน่นอน ยังไง ยังไง ลงทางไหนดี ลงน้ำเต้าแล้วก็ไม่รู้จะลงอะไรต่อ ติดติดไว้ ติดติดไว้ ชอบตัวไหนก็ติดติดไว้ อุ้ยไก่ ไก่ปลาเปล่า เออ ไก่ปลาปู เอ้า น้ำเต้าคืออะไรก่อน โอ้โห อุตส่าห์ดักไว้ทุกทาง ไม่ออก ดู อะไรวะเนี่ย โอ้โห กราฟพลิกไปพลิกมาเกิน แต่ถ้าตานี้ไม่ลงน้ำเต้าอีกนะ น้ำเต้าออกนะ โอ้โห โคตรจะบันเทิงเลย ใครสนใจนะทุกคนนะ อยากสอบถามเกี่ยวกับเกมนี้นะจ๊ะ คลิกลิงก์ใต้คลิปมาสอบถามกันได้เลยนะทุกคนนะ ปูไก่ ปูไก่กุ้ง โอ้โห ลงไว้แค่ปูไก่นะทุกคน ไม่คิดว่ากุ้งจะออกเนาะ เออ อะกุ้งมาแล้ว กุ้งมาแบบนี้ก็สักนิดไป ติดกุ้งไว้สักนิดไหม เออ กุ้งไก่ ปูไก่ ต้องมาแล้วปะ โอ้ตานี้นะทุกคนนะเพิ่มเป็นสามสิบเลยนะ โมโห เออ ไม่ออกดีนะ ไก่มาแล้ว อือหือ ไก่เสือปลา โอ้โห ไม่ได้ลงไก่เสือ โอ้โห เสียดายเลย ยังเท่าทุนอยู่นะทุกคน เอาไม่ใช่เท่าทุน กำไรเท่าเดิม เออ มันยังเท่าเดิมอยู่เลย มันยังไม่บวกเพิ่มเลยนะ เสียไม้หนึ่งได้ไม้หนึ่ง เออ สลับกันอยู่อย่างเงี้ย ขอสวยๆหน่อย บวกสวยๆตานี้มา เปิดมา โดนทุกตัว อะไรมาก่อนปลามาปลาไก่เสือไป โอ้โหปลากุ้ง ตายแล้ว ฉีกไปไหนละแม่ อือหือ ลบอีกแล้วนะทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยวันนี้อะไรวะเนี่ย เอาคืนมา เอาคืนมา เราต้องเอากำไรเราคืนมาก่อนนะทุกคน อ่ะลงแค่นี้แหละ เออ ไม่รู้จะลงอะไรต่อลงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เปิดมาตรงตัวคูณเลย กุ้ง เออ กุ้งไก่ โอ้โห กุ้งเสือปู อือหือ ยังดีนะที่ติดไว้ โอ้โห มันไม่ลงตรงตัวคูณวะ ไม่งั้นได้เยอะกว่านี้ เอาบวกไปร้อยห้าสิบ กลับมาเท่าเดิมแล้วนะ กำไรกลับมาเท่าเดิม ไม้สุดท้ายว่าไง ไม้สุดท้ายขอสวยๆบวกกระหน่ำกระหน่ำเลย ขอตัวคูณลง ปูเสือปลาก็ได้ไป ปูเสือไก่ก็ได้ เออ อุ้ยปูปลาว่ะ ตัวคูณ ปูกุ้ง ปูกุ้งน้ำเต้า โอ้โห เฮ้ยแต่ได้ตัวคูณ โอเคสวย โอ้ยโอเค อ่ะอ่ะงั้นไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ โอ้ มันน่าจะบวกได้แค่นี้จริงๆนะทุกคน ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า